นี้บอกให้แม่สอนทำคลิปถักเปีย คลิปก้างปลานูนนะคะมาค่ะมาสอนทำกันอีกรอบนึง ก่อนอื่นนะก็ต้องทา wax oil ก่อนนะคะทุกคนเหตุผลที่ต้องทา wax oil เนี่ยเพราะว่าเราต้องการจับผมให้เรียบค่ะ ถักเปียก้างปลานูนนะคะ ก็จะเหมือนถักเปียก้างปลาธรรมดาเลยค่ะ แบ่งเป็น 3 ส่วน แต่ในช่วงที่สอดนะคะ เห็นไหมคะทุกคนแม่จะสอดลงข้างล่างค่ะ ปกติแล้วเนี่ยเปียก้างปลาปกติก็จะสอดข้างบนใช่ไหมจะพาดขึ้นด้านบนนะคะ ซ้ายขวาสลับกันแต่นี้เห็นไหมคะ อันนี้แม่ก็จะพยายามทำให้คลิปช้าที่สุด ดึงผมซ้ายขวานะคะ หยิบเส้นผมขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมก็จะสอดลงข้างล่างค่ะ ตรงนี้นะคะ ถ้าใครยังไม่มี wax oil นะก็ลูบน้ำให้แบบหมาดๆนิดนึง ได้จับง่ายนะคะ แล้วก็จับเรียบค่ะถักไปเรื่อยๆนะคะ ก็เป็นอันเสร็จแล้ว oil จะมีอยู่ในตะกร้าหน้าช่องแม่นะคะ แต่ถ้าใครหาตะกร้าไม่เจอเนี่ยเม้นลงในคอมเมนต์นี้เลยค่ะ เดี๋ยวจะปักตะกร้าให้ในโพสต์ถัดไปนี่ค่ะ พอมาอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็ลูบแว็กก่อนเหมือนเดิม นี่นางแบบนะ แม่เอาพี่จิ๋วมาเป็นนางแบบก่อนนะคะ ตอนของพี่ตาแม่ก็อัดคลิปไว้เหมือนกัน จะได้ดูหลาย ๆ ทรงนะคะ ว่าสำหรับใครเนี่ยที่มีหน้าม้าเนี่ยแบ่งผมยังไง พี่จิ๋วก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีหน้าม้านะ แต่พอถักทรงนี้ไปแล้วก็ยังไงก็เรียบร้อย ส่วนเปียที่จับมาเนี่ยเอาไว้ตรงข้างๆ หรือตรงกลางก็ได้ สังเกตไหมคะว่าแม่เนี่ยจะชิดข้างๆนิดนึงเพื่อให้น้องมีความหวานมากขึ้นนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ถักเปียวันนี้หน้าม้าที่มีเนี่ยแก้ทรงผมแหว่งนะคะ ทุกคนไปค่ะ